สวัสดีครับ วันนี้พามาดูเด็กน้อย น้ำหนักไม่เกิน สองสามครับ พม่าทั้งคู่ครับผม ตัวนี้พ่อเดียวกันครับ แต่ว่าต่างแม่ครับ ลีลาการตีก็แตกต่างกันครับ ถ้าพูดถึงลีลาสวย แข้งเปล่าสวย เหลี่ยมดีก็เป็นตัวแดงครับ คนที่ชอบแข้งเปล่า ลีลาดี เชิงสวยเนี่ยตัวแดงเลยครับ ตีแม่นครับตัวนี้ ตัวแดงอ่ะตีแม่นครับ ส่วนตัวดำนี่ เป็นไก่ไม่มีลีลาครับ ตัวนี้ก็ตีแม่นครับ เป็นไก่หน้างอนครับ ตัวดำ ตัวดำเป็นไก่ตีจำแผลดีครับ สำหรับคนที่ชอบไก่ตีจำแผล มันเน้นแผลเดิมครับ ตีคู่ต่อสู้เน้นแผลเดิม สองตัวนี้ลีลาแตกต่างกันมาก ถ้าถามผมว่า ชอบแบบไหนผมผมชอบตัวดำมากกว่าครับ ถึงตัวแดงจะลีลาสวย ตีดี ตีแม่นก็จริง แต่ว่า ถ้าถามว่าเบอร์แข้งที่ตีหนักแล้วตีแล้วเจ็บตีคู่ต่อสู้ ร้องคาสนามมาแล้วเนี่ย ตัวดำครับ ตัวดำเป็นไก่ชอบตีมาล่อครับ มาล่อเนี่ย กำลังวิ่งวิ่งอยู่เนี่ย ตัวดำมันจะชอบ จับท้ายหัวแล้วตีเลยครับ มันแม่นตรงนี้ครับ ส่วนหน้างอนเนี่ยเผชิญหน้าตรงๆกับมันมันก็ตีแม่นครับ ส่วนตัวแดงอ่ะ ถามว่าตีแม่นไหมแม่นครับ แต่ว่าเบอร์แข้งมันยังไม่แรงเท่ากับตัวดำครับ มันตีแม่นครับตัวแดง แต่เบอร์แข้งอ่ะ ยังไม่ขนาดว่าถึงขั้นว่าตัวดำตัวดำในเบอร์แข้งดีกว่า เป็นไก่หน้างอนตีดี มาล่อวิ่งไม่พ้นนี่ก็คือจับท้ายหัวตีเลยครับ เพราะตีมาแล้วเนี่ย มาล่อนี่หัวบวมครับผม ส่วนคู่ต่อสู้อีกตัวหนึ่งก็ ร้องคาสนามเลยครับ เจ้าของต้องมาจับไก่ออกครับ นี่เป็นไก่นมนะครับ สองตัวนี้ตียังไม่ครบยกนะครับ เป็นไก่กำลังคัดครับผม แต่ก็ตีมาแล้วสามเที่ยวสี่เที่ยวครับ ทั้งสองตัวนี้ ตัวแดงเป็นไก่ค่อนข้างจะมีเหลี่ยมชั้นเชิงในการตีดี เป็นไก่คุมบนด้วยครับตัวแดง เป็นไก่หลากหลายครับในเชิงตี เพียงแต่ว่าเบอร์แข้งของตัวแดงยังไม่ถึงขั้นกับตัวดำครับ ตัวดำเป็นไก่เบอร์แข้งดีครับ